พระธรรมเอสราบทที่สิบ ขณะที่เอสราอธิษฐานและสารภาพบาปร่ำไห้และทิ้งกายลงหน้าพระนิเวศของพระเจ้า ฝูงชนอิสราเอลหมู่ใหญ่ทั้งผู้ชายผู้หญิงและเด็ก มาห้อมล้อมเขา พวกเขาร้องไห้อย่างรันทดเช่นกัน แล้วเชคานิยา บุตรเยฮีเอลวงวานเอลามกล่าวกับเอสราว่า พวกข้าพเจ้าไม่ซื่อสัตย์ต่อพระเจ้าของเรา ที่ไปแต่งงานกับผู้หญิงจากชนชาติต่างๆที่แวดล้อมเรา แต่ถึงกระนั้นก็ยังมีความหวังเหลืออยู่สำหรับอิสราเอล บัดนี้ให้เราทำพันธสัญญาต่อหน้าพระเจ้าของเราว่า จะทิ้งภรรยาเหล่านี้กับลูกๆตามคำแนะนำของเจ้านายของข้าพเจ้า กับบรรดาผู้ที่เกรงกลัวพระบัญชาของพระเจ้าของเรา ขอให้เป็นไปตามบทบัญญัติเถิด ลุกขึ้นเถิด เรื่องนี้ สุดแท้แต่ท่าน เราจะสนับสนุนท่าน ขอให้กล้าหาญและลงมือทำเถิด ดังนั้นเอสรา จึงลุกขึ้น และให้บรรดาหัวหน้าปุโรหิต คนเลวีและชนอิสราเอลทั้งปวงปฏิญาณว่า จะทำตามที่เสนอมา พวกเขาก็ปฏิญาณ แล้วเอสรา ละจากหน้าพระนิเวศของพระเจ้าเข้าไปในห้องของเยโฮฮานันบุตรเอลียาชีฟ ขณะอยู่ที่นั่นเขาไม่รับประทานอาหารหรือดื่มน้ำเพราะทุกโศกเนื่องด้วยความไม่ซื่อสัตย์ของเชลยที่กลับมา จากนั้น มีการออกหมายประกาศทั่วยูดาห์และเยรูซาเล็ม ให้เชลยทุกคนมารวมกันที่เยรูซาเล็ม ผู้ใดไม่มาปรากฏตัวภายในสามวันจะถูกริบทรัพย์สินทั้งหมดตามมติของบรรดาเจ้าหน้าที่กับผู้อาวุโส และถูกขับออกจากชุมนุมของพวกเชลย ภายในสามวัน คนยูดาห์และเบนยามินทั้งหมด ก็มาชุมนุมกันในเยรูซาเล็ม และในวันที่ยี่สิบเดือนที่เก้า ประชากรทั้งปวง มานั่งอยู่ในลานหน้าพระนิเวศของพระเจ้าเป็นทุกข์ยิ่งนักเพราะเรื่องนี้และเพราะฝนตก แล้วปุโรหิตเอสราจึงลุกขึ้นและกล่าวแก่ผู้เขาว่า ท่านทั้งหลายไม่ซื่อสัตย์ ไปแต่งงานกับหญิงต่างชาติเพิ่มความผิดให้อิสราเอล บัดนี้จงสารภาพผิดต่อพระยาเวห์พระเจ้าของบรรพบุรุษของท่าน และทำตามพระประสงค์ของพระองค์ จงแยกตัวออกจากชนชาติทั้งหลายโดยรอบและจากภรรยาต่างชาติของท่าน ทั้งชุมชนก็ตอบเสียงดังว่า ท่านพูดถูก เราต้องทำตามที่ท่านบอก แต่เรื่องนี้ไม่อาจจัดการให้เสร็จภายในวันสองวัน เพราะเราได้ทำบาปมากในเรื่องนี้ และที่นี่มีคนมากมาย ทั้งเป็นฤดูฝน เราจึงไม่อาจทนอยู่ข้างนอก ขอให้บรรดาเจ้าหน้าที่จัดการแทนทั้งชุมชน แล้วให้ทุกคนในเมืองของเราที่มีภรรยาเป็นชาวต่างชาติ มาพบกับผู้อาวุโสและตุลาการในแต่ละเมืองตามเวลาที่กำหนด จนกว่าพระพิโรธอันรุนแรงของพระเจ้าของเราในเรื่องนี้ จะหันเหไปจากเรา มีแต่โยนาธาน บุตรอาสาเฮล และยาไซอา บุตรทิกวา ที่ต่อต้านเรื่องนี้ โดยได้รับการสนับสนุนจากเมชุลามกับชับเบไทคนเลวี เหล่าเชลยจึงทำตามที่เสนอมา ปุโรหิตเอสราเลือกหัวหน้าครอบครัวคนหนึ่งจากกลุ่มครอบครัวแต่ละกลุ่มที่ได้แบ่งไว้และระบุชื่อทุกคน หัวหน้าเหล่านี้นั่งลงเพื่อไต่สวนแต่ละกรณีในวันที่หนึ่งเดือนที่สิบ เมื่อถึงวันที่หนึ่งเดือนที่หนึ่ง พวกเขาก็จัดการกับทุกคนที่ได้แต่งงานกับหญิงต่างชาติเรียบร้อย คนที่ไปแต่งงานกับหญิงต่างชาติในหมู่วงวานปุโรหิตได้แก่ จากวงวานของเยชูอาบุตรโยซาดักและพี่น้องของเขาได้แก่ มาอาเสอา เอลีเยเซอร์ ยารีบ และเกดาลิยา พวกเขาทั้งหมดยกมือปฏิญาณว่าจะทิ้งภรรยาและมอบแกะผู้จากฝูงคนละตัวเป็นเครื่องบูชาลบความผิด จากวงวานของอิมเมอร์ได้แก่ ฮานานีและเสบาดิยา จากวงวานของฮาริมได้แก่มาอาเสอาเอลียาเชเมอา เยฮีเอลและอุซียา จากวงวานของปาชเฮอร์ได้แก่ เอลิโอเอไน มาอาเสอา อิชมาเอล เนธันเอล โยซาบาดและเอลาสา ในหมู่คนเลวีได้แก่ โยซาบาด ชิเมอี เคลายาคือเคลิธา เปธาฮิยา ยูดาและเอลีเยเซอร์ จากพวกนักร้องได้แก่ เอลียาชีฟ จากพวกยามเฝ้าประตูได้แก่ ชัลลูม เทเลม และอูรี และในหมู่ชาวอิสราเอลอื่นๆได้แก่ จากวงวานของปาโรชได้แก่ รามิยา อิซิยา มันคิยา มิยามิน เอเลอาซา มันคิยา และเบนายา จากวงวานของเอลามได้แก่ มัทธานิยา เสคาริยา เยฮีเอล อับดี เยเรโมท และเอลียา จากวงวานของสัตทูได้แก่ เอลิโอเอไน เอลียาชีฟ มัทธานิยา เยเรโมท สาบาทและอาซิซา จากวงวานของเบไบได้แก่ เยโฮฮานัน ฮานันยา สับไบและอัตไล จากวงวานของบานีได้แก่ เมชุลาม มาลุก อาดายา ยาชูบ เชอาลและเยเรโมท จากวงวานของปาหัตโมอับได้แก่ อัตนา เคลาว เบนายา มาอาเสอา มัทธานิยา เบซาเลล บินนุยและมนัสเส จากวงวานของฮาริมได้แก่ เอลิเยเซอร์ อิชีอา มันคียา เชเมอา ชิเมโอน เบนยามิน มาลุก และเชมาริยา จากวงวานของฮาชูมได้แก่ มัทเทไน มัททัตตา สาบาท เอลีเฟเลต เยเรไม มนัสเส และชิเมอี จากวงวานของบานีได้แก่ มาอาไดอัมราม อูเอล เบนายา เบดายา เคลูฮี วานิยา เมเรโมท เอลียาชีฟ มัทธานิยา มัทเทไน และยาอาสุ จากวงวานของบินนุยได้แก่ ชิเมอี เชเลมิยา นาธัน อาดายา มักนาเดไบ ชาชัย ชาไร อาซาเรล เชเลมิยา เชมาริยา ชัลลูม อามาริยา และโยเซฟ จากวงวานของเนโบได้แก่ เยอีเอล มัทธีทิยา สาบาท เสบินา ญาติใด โยเอล และเบนายา คนทั้งหมดนี้ได้แต่งงานกับหญิงต่างชาติ และบางคนมีบุตรที่เกิดจากภรรยาเหล่านั้น พระธรรมเนหะมีย์บทที่หนึ่ง ถ้อยคำของเนหะมีย์บุตรฮาคาลิยาความว่า เมื่อข้าพเจ้าอยู่ที่ป้อมเมืองสุสาในเดือนคิสเลฟ ปีที่ยี่สิบแห่งรัชกาลกษัตริย์อาราธาเซอร์ซิส ฮานานีพี่น้องคนหนึ่งจากยูดาห์มาเยี่ยมข้าพเจ้า พร้อมกับคนอื่นๆ ข้าพเจ้าจึงซักถามพวกเขาเกี่ยวกับเยรูซาเล็มและชาวยิวที่เหลือซึ่งรอดพ้นจากการเป็นเชลย พวกเขาตอบข้าพเจ้าว่า คนที่เหลือซึ่งรอดพ้นจากการเป็นเชลยและกลับไปยังแว่นแคว้นเดิมนั้น มีความทุกข์และความอัปยศอย่างยิ่ง กำแพงเยรูซาเล็มก็ปรักหักพัง ประตูเมืองก็ถูกเผาไปแล้ว เมื่อข้าพเจ้าได้ยินเช่นนี้ก็นั่งลงร้องไห้ ข้าพเจ้าโศกเศร้า ถืออดอาหารและอธิษฐานต่อหน้าพระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์อยู่หลายวัน แล้วข้าพเจ้าอธิษฐานว่า ข้าแต่พระยาเวห์พระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่และน่าเกรงขาม ผู้ทรงรักษาพันธสัญญาแห่งความรัก ต่อบรรดาผู้ที่รักและเชื่อฟังพระบัญชาของพระองค์ ขอทรงสดับฟัง และทอดพระเนตรผู้รับใช้ของพระองค์ซึ่งกำลังทูลอธิษฐานต่อหน้าพระองค์ทั้งวันทั้งคืน เพื่อประชากรอิสราเอลผู้รับใช้ของพระองค์ ข้าพระองค์ขอสารภาพบาปที่เราชาวอิสราเอล รวมทั้งข้าพระองค์และตระกูลของข้าพระองค์ได้ละเมิดต่อพระองค์ ข้าพระองค์ทั้งหลายได้ประพฤติตัวเลวทรามต่อพระองค์ ไม่เชื่อฟังพระบัญชา กฎหมายและบทบัญญัติซึ่งพระองค์ประทานแก่โมเสสผู้รับใช้ของพระองค์ โปรดทรงระลึกถึงถ้อยคำของพระองค์ที่ทรงให้โมเสสผู้รับใช้ของพระองค์ไว้ว่า หากพวกเจ้าไม่ซื่อสัตย์ เราจะทำให้เจ้ากระจัดกระจายไปตามชนชาติต่างๆ แต่หากเจ้าหันกลับมาหาเราและเชื่อฟังคำสั่งของเรา ถึงแม้เจ้าจะตกเป็นเชลยในแดนไกลสุดขอบฟ้า เราก็จะรวบรวมเจ้าทั้งหลายกลับสู่สถานที่นี้ ซึ่งเราได้เลือกเป็นที่สถาปนานามของเรา ข้าพระองค์ทั้งหลายเป็นผู้รับใช้และเป็นประชากรของพระองค์ ซึ่งพระองค์ได้ทรงไถ่ไว้โดยเดชานุภาพอันยิ่งใหญ่และพระหัตถ์อันเกรียงไกร ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า โปรดสดับฟังคำอธิษฐานของผู้รับใช้คนนี้ และของบรรดาผู้รับใช้ซึ่งยำเกรงพระนามของพระองค์ด้วยความปิติยินดี โปรดประทานความสำเร็จแก่ผู้รับใช้ของพระองค์ในวันนี้ โดยให้ข้าพระองค์เป็นที่โปรดปรานของชายผู้นี้ ข้าพเจ้าเป็นผู้เชิญจอกเสวยของกษัตริย์ พระธรรมเนหะมีย์บทที่สอง ในเดือนนิสานปีที่ยี่สิบแห่งรัชกาลกษัตริย์อาราธาเซอร์ซิส ข้าพเจ้ากำลังถวายเหล้าองุ่นแด่กษัตริย์ ข้าพเจ้าไม่เคยเศร้าหมองเวลาอยู่หน้าที่ประทับมาก่อนเลย กษัตริย์จึงตรัสถามว่า ทำไมเจ้าจึงหน้าตาเศร้าหมองนัก ในเมื่อไม่ได้เจ็บป่วยอะไร คงไม่มีอะไรนอกจากจะทุกข์ใจ ข้าพเจ้ารู้สึกตกใจกลัวอย่างมากแต่ก็ทูลว่า ขอจงทรงพระเจริญ ข้าพระบาทอดเศร้าหมองไม่ได้ เนื่องจากเมืองที่ฝังศพบรรพบุรุษของข้าพระบาท ตกอยู่ในสภาพปรักหักพัง ประตูเมืองก็ถูกเผาวอดวาย กษัตริย์ตรัสว่าเจ้าต้องการสิ่งใด ข้าพเจ้าจึงอธิษฐานต่อพระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ แล้วทูลกษัตริย์ว่า หากฝ่าพระบาทจะทรงโปรด และหากผู้รับใช้ของฝ่าพระบาทเป็นที่โปรดปรานในสายพระเนตรของฝ่าพระบาท ขอทรงส่งข้าพระบาท ไปยังเมืองในยูดาห์ ซึ่งเป็นที่ฝังศพบรรพบุรุษของข้าพระบาทเพื่อจะสร้างเมืองนั้นขึ้นใหม่ ขณะนั้น พระราชินีประทับอยู่ข้างๆด้วย กษัตริย์ตรัสถามข้าพเจ้าว่า เจ้าจะไปนานแค่ไหน เจ้าจะกลับมาเมื่อใด เป็นอันว่ากษัตริย์ทรงโปรดเห็นชอบที่จะส่งข้าพเจ้าไป ดังนั้นข้าพเจ้าจึงกำหนดเวลาออกเดินทาง ข้าพเจ้ากราบทูลด้วยว่า หากทรงโปรด ขอประทานพระราชสารให้ข้าพระบาทนำไปถึงบรรดาผู้ว่าการมณฑลที่อีกฟากหนึ่งของแม่น้ำยูเฟรติส เพื่อพวกเขาจะได้ช่วยให้ข้าพระบาท ผ่านเขตแดนไปจนถึงยูดาห์อย่างปลอดภัย พร้อมทั้งโปรดมีพระราชสารไปยังอาสาบ ผู้ดูแลป่าไม้หลวงให้มอบไม้สำหรับทำคานประตูป้อมใกล้พระวิหาร สำหรับกำแพงเมือง และสำหรับที่พักซึ่งข้าพระบาทจะอาศัยด้วยเถิด แล้วกษัตริย์ทรงอนุมัติตามคำทูลขอ เพราะพระหัตถ์อันเปี่ยมด้วยพระคุณของพระเจ้าอยู่เหนือข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจึงไปพบบรรดาผู้ว่าการแว่นแคว้นต่างๆที่อีกฟากหนึ่งของแม่น้ำยูเฟรติส และมอบพระราชสารแก่พวกเขา และกษัตริย์ได้ทรงส่งบรรดานายทหารและกองทหารม้าไปกับข้าพเจ้าด้วย เมื่อสันบาลัตชาวโฮโรนาอิมและโทบิยาข้าราชการชาวอัมโมนได้ยินเรื่องนี้ก็ไม่พอใจที่มีคนมาส่งเสริมสวัสดิภาพของชนอิสราเอล หลังจากที่ข้าพเจ้ามาถึงเยรูซาเล็มได้สามวัน ข้าพเจ้าออกไปในเวลากลางคืน และนำคนสองสามคนไปด้วย ข้าพเจ้าไม่ได้บอกใครเลยเกี่ยวกับสิ่งที่พระเจ้าทรงดลใจข้าพเจ้าให้ทำเพื่อเยรูซาเล็ม ข้าพเจ้าไม่ได้นำสัตว์อื่นไปด้วยนอกจากตัวที่ข้าพเจ้าขี่ไป ข้าพเจ้าออกไปทางประตูหุบเขาในเวลากลางคืน ตรงไปยังบ่อน้ำหมาใน ประตูกองขยะ ตรวจดูกำแพงเยรูซาเล็มซึ่งปลักหักพัง และประตูที่ถูกเผาวอดวาย จากนั้นข้าพเจ้าไปถึงประตูน้ำพุ และถึงสระหลวง แต่สัตว์ที่ข้าพเจ้าขี่ไม่สามารถผ่านช่องปลักหักพังนั้นไปได้ ข้าพเจ้าจึงขึ้นไปบนหุบเขาในเวลากลางคืนเพื่อสำรวจกำแพง แล้วย้อนกลับเข้าประตูหุบเขาดังเดิม บรรดาข้าราชการไม่ทราบว่าข้าพเจ้าไปที่ไหนหรือทำอะไร เพราะข้าพเจ้ายังไม่ได้บอกแผนการที่คิดไว้แก่ใครเลย ไม่ว่าชาวยิว ปุโรหิต ขุนนาง ข้าราชการ หรือคนอื่นๆซึ่งจะทำงาน แล้วข้าพเจ้าบอกพวกเขาว่า ท่านก็เห็นแล้วว่าเราทุกข์ใจเพราะเรื่องใด เยรูซาเล็มปลักหักพัง ประตูเมืองก็ถูกเผา ให้เรามาช่วยกันสร้างกำแพงเยรูซาเล็มขึ้นใหม่เถิด เราจะได้ไม่ต้องอับอายขายหน้าอีกต่อไป แล้วข้าพเจ้าเล่าเรื่องที่พระหัตถ์แห่งพระคุณของพระเจ้าอยู่เหนือข้าพเจ้า และสิ่งที่กษัตริย์ตรัสกับข้าพเจ้าให้พวกเขาฟัง พวกเขากล่าวว่า เราเริ่มงานซ่อมแซมกันเถิด ฉะนั้นพวกเขาจึงเริ่มทำงานที่มีคุณค่านี้ แต่เมื่อสันบาลัตชาวโฮโรนาอิมกับโทบิยาข้าราชการชาวอัมโมน และเกเชมชาวอาหรับ ได้ยินเรื่องนี้ก็เยาะเย้ยและสบประมาทว่า พวกเจ้ากำลังทำอะไร จะกบฏต่อกษัตริย์หรือ ข้าพเจ้าจึงตอบพวกเขาว่า พระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์จะทรงช่วยให้เราทำสำเร็จ เราผู้รับใช้ของพระองค์จะเริ่มงานก่อสร้าง ส่วนท่าน ไม่มีสิทธิ์ไม่มีส่วนใดๆในเยรูซาเล็ม